ก็ต้องเหมือนเดินขึ้นเขาขึ้นเนินทุกวันอะแผ่นดินไหว เออแผ่นดินไหวแบบ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑารัตน์ ภูลศรีค่ะ ตอนนี้อายุ 21 ปีค่ะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ อยู่จีนวิทยาค่ะ สาขาภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ ชั้นปีที่ 3 เออคือก่อนอื่นคือต้องเล่าว่ามปลายแปลว่าเรียนสายศิลป์จีนมาค่ะ แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดไปต่อสายนี้ก็น่าจะไปได้ แล้วก็หาข้อมูลว่าแบบมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอะค่ะ เขาเด่นเรื่องภาษาจีนก็เลยเลือกมาที่นี่ค่ะ จบสาขานี้ไปแบบว่าส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับการแปลค่ะ เป็นล่ามอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่ แล้วก็การเรียนก็เรียนทั้งภาษาและวัฒนธรรมค่ะ ตามชื่อสาขาเลย รู้สึกต่างจากบ้านนิดนึง เพราะว่าตอนแรกช่วงที่มาที่นี่คือฝนตกชุกกว่าที่บ้านมากแบบใช่แบบมันรู้สึกมันชื้นกว่า แล้วก็วิวภูเขาเพราะที่บ้านไม่มีภูเขาเห็นทุกวันเลยเห็นจนเบื่อละตอนนี้ ช่วงแรกคิดถึงบ้าน <laughs> อยากกลับบ้านทุกวันเพราะว่าแบบว่ามาที่นี่คนเดียวด้วยแบบเพื่อนสนิทในกลุ่มไม่มีใครมาเลย แต่ว่าช่วงแรกๆคือเดินฉ่ำมากเพราะว่าในมอมันเป็นมันต้องเหมือนเดินขึ้นเขาขึ้นเนินทุกวันอะใช่ก็เหนื่อยอยู่ตรงนี้คือไปเรียนแบบหอบอะทุกวันปรับตัวตรงนี้ยากนิดนึง ไม่มีเพราะว่าที่นี่เขาก็พูดกลางกับเราเพราะว่าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่อะรู้สึกว่าจะมาจากกรุงเทพภาคกลางอะเยอะใช่ไม่ค่อยมีคนเหนือแล้วก็ที่เนี่ยก็จะมีแบบว่าต่างชาติเยอะเหมือนกันแล้วแบบบางทีร้านที่ขายของอะก็จะเป็นเหมือนแบบประเทศเพื่อนบ้านมาอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีเขาก็พูดแปลงๆบางทีนี่ก็แบบฮ่าฮ่าหลายรอบเหมือนกันแต่ว่าแต่ก็ชินแล้วก็ฟังออกอยู่ การกินก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่านี่รู้สึกว่าที่นี่จะแบบหวานหวานแล้วก็มันๆเยอะแล้วก็อุ๊ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหม่าล่าเยอะมากชอบอร่อยแล้วก็ส่วนการเดินทางไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยมีรถนะเนาะถ้าเกิดจะเข้าเมืองทีก็แบบบางทีก็ต้องเรียกแกร็บอะเพราะว่ารถเขียวอะแบบว่าบางทีเขาก็ไม่ไปรถเขียวในมออ๋อไม่ยากเท่าไหร่เพราะนี่ก็ไม่ค่อยชอบออกไปไหน โทรหาแม่เลย คอลวิดีโอ ใช่ก็แบบโทรหาบ่อยๆ คุยพยายามคุยแล้วก็เวลาคิดถึงอาหารอะไรเงี้ยแบบที่นี่ก็จะมีส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็พอได้อยู่ หายคิดถึงอยู่ เออตอนที่เคยเล่าต้าตอนนั้นเนาะที่แบบว่า ไม่รู้ว่าจะเรียกเขาจะช็อกได้ไหมแต่แบบแผ่นดินไหว เออแผ่นดินไหวแบบพออยู่ปีหนึ่งแล้วคือแบบว่า เอาเลยแผ่นดินไหวตอนกลางคืนแบบเตียงสั่นอะตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้หลับคนเดียว แล้วเพื่อนคนอื่นเขาหลับหมดแล้วว่าแบบ ตอนแรกคิดว่าเพื่อนเขย่าเตียงเล่นแบบโคตรน่ากลัวสรุปอ๋อไม่ใช่แผ่นดินไหวแต่แบบบางคนก็ดูชิลมากอะเหมือนแบบเขาชินแล้วอะ หวาน <laughs> พูดได้คำเดียวหวาน ก็ได้อยู่แต่ทุกอย่างหวานน้ำซุปอะยังหวานเลย ส้มตำก็หวาน ต้องดูร้านดีๆข้าวซอย นี่ชอบข้าวซอยนะ ใช่แบบอร่อยกว่าที่คิด <laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าจะลองอะ แต่ดีดีดี รู้สึก ในความเรียนจีนอะเนาะแบบไม่รู้ว่าสำนักอื่นเป็นยังไงแต่ว่าเรียนจีนมันแบบ รู้สึกมันต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นแบบว่า พยายามไม่ one night miracle อะ <laughs> ไม่งั้นไม่ทันจริงๆใช่แบบพยายามแบบว่ายังไงล่ะ แบบตรงต่อเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบบางทีแบบเราเดินไปไกลอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบเผื่อเวลา เนาะ ได้เจอแบบเพื่อนใหม่ๆอันนี้ <laughs> ก็คืออย่างที่บอกกันแล้วว่าแบบมาแบบว่า แยกจากเพื่อนสนิทอะไรมา ก็แบบว่าก็มาเจอเพื่อนๆโลกมันก็เหวี่ยงคนที่เหมือนกันออกมาเจอ ใช่แบบเพื่อนก็ช่วยเหลือเราดีมากเพราะว่าที่เนี่ยแบบเขาเรียนเป็นอิงอะไรอย่างเงี้ยไปหมดเลยเนาะเราก็ไม่เก่งอิงแต่ว่าเพื่อนเราอะ อย่างนี้เราก็แบบ พอให้มันช่วยได้เออมันก็ใจดีมาก ได้เจอคนแบบชอบอะไรเหมือนกัน คิดว่า อยากไปทำงานที่บ้านหรือไม่ก็ใกล้บ้าน แต่ถ้าเกิดลึกๆแล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรก็ได้ <laughs> ทำงานที่ไหนก็ได้ไม่เลือกงานไม่ยากจน <laughs> ขอมีงานก่อนละกัน ก็แนะนำว่าสามารถมาเรียนได้ บรรยากาศดี <laughs> แล้วก็วิวทิวทัศน์สวย แต่ว่าก็ต้อง เขาเรียกไงอะก็ต้องดูแลตัวเองเยอะๆช่วงฝุ่นหน่อย ใช่แล้วก็แบบว่าบางคนแบบอาจจะไกลบ้านค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะไรนี้ก็อาจจะเยอะ กว่าคนในพื้นที่
สวัสดีค่ะ ชื่อปุยนุ่นจันจิราเอกทัศน์ เกิดวันที่ 7 เดือนมิถุนายน 2547 อายุ 20 ปี เป็นคนจังหวัดหนองบัวลำภู กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยพะเยา ชั้นปีที่ 2 คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ สาขาโภชนาการและการกำหนดอาหาร เพราะนุ่นชอบทำอาหารชอบกิน แต่ก็ยังอยากมีสุขภาพที่ดี บวกกับที่บ้านอยากให้ทำงานเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพ ก็เลยเลือกคณะนี้ ทำไมถึงเป็นที่นี่ เพราะนุ่นชอบบรรยากาศ ชอบความไม่วุ่นวาย ที่นี่ก็เลยตอบโจทย์สำหรับนุ่น เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยด้านอาหาร ภาวะโภชนาการ การให้คำแนะนำทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็สถานสุขภาพ การให้โภชนะบำบัดทางการแพทย์ การวางแผนโภชนาบำบัดแก่ผู้ป่วยให้สอดคล้องเกี่ยวกับสภาวะโรคและการวางแผนของแพทย์ ควบคุม กำกับและดูแลความถูกต้องของอาหาร การเตรียมและบริการอาหารให้ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล ก่อนมาที่นี่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม วัฒนธรรม แล้วก็สังคมก่อนที่จะมาที่นี่แล้ว รู้สึกดีมาก ชอบ เพราะว่าชอบบรรยากาศของที่นี่ ชอบสภาพแวดล้อม แล้วก็ทุกคนที่นี่อัธยาศัยดี ส่วนตัวนุ่นคิดว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย แบบมีบรรยากาศที่ให้เราได้ชื่นชมกับมันตลอด ฮีลใจเราได้ แล้วก็ทุกช่วงฤดูของที่นี่มันก็จะมีเสน่ห์ของมัน แรกๆยาก เพราะว่าคิดถึงบ้าน กังวลว่าจะเข้ากับเพื่อนใหม่ได้ไหม สังคมหรือวัฒนธรรมที่นี่จะแตกต่างจากบ้านเราไหม ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมให้ได้เร็วที่สุด สำหรับนุ่นไม่มีปัญหาเพราะนุ่นใช้ภาษากลางในการสื่อสาร แล้วก็สำหรับการฟังภาษาถิ่นของที่นี่แรกๆฟังไม่ออก แต่พออยู่ไปตอนนี้อยู่มาสักพักก็พอฟังออกแล้วนิดหน่อย ชีวิตประจำวันที่นี่แตกต่างจากที่บ้านค่อนข้างเยอะ เพราะว่าการกินของที่นี่มันมีเมนูหลายๆเมนูที่เราไม่รู้จักหรือว่าที่เราไม่เคยกิน แรกๆกินเป็นเมนูมาตรฐานที่เหมือนที่บ้านที่มี แล้วก็การเดินทางมหาวิทยาลัยข้างในมอเขาไม่ให้ใช้รถจักรยานยนต์ แต่ในมอมีรถเมล์ก็เลยไม่ยากสำหรับตัวนุ่น ส่วนตัวนุ่นปรับตัวเข้ากับที่นี่ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่านุ่นพยายามทำความรู้จักกับสถานที่ แล้วก็ไปหลายๆที่ให้มันคุ้นชินให้ได้เร็วที่สุด ตอนที่คิดถึงบ้านจะโทรวิดีโอคอลไปหาแม่ บอกว่าวันอาจจะคุยกับแม่เกี่ยวกับวันนี้เจออะไรบ้าง วันนี้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ถามแม่ว่าทำอะไรอยู่ เป็นยังไงบ้าง กินข้าวหรือยัง อะไรอย่างงี้ ถามถ่ายกัน เจอหน้าแม่ก็หายคิดถึง Culture Shock อาจจะเป็นเกี่ยวกับประเพณี พิธีกรรม หรือวัฒนธรรมที่อาจจะแตกต่างจากที่บ้าน หรือว่าอาหารที่รสชาติอาจจะแตกต่างจากที่บ้านนิดนึง ข้าวซอย เพราะว่านุ่นอยู่ที่นี่มาปีหนึ่งแล้วเพิ่งเคยกินข้าวซอย แล้วก็รู้สึกว่าอร่อยมาก เปลี่ยนไปเยอะมาก เพราะเมื่อก่อนนุ่นไม่คุยกับคนแปลกหน้าเลย แต่พอมาอยู่ที่นี่นุ่นก็รู้สึกว่ากล้าคุยกับคนแปลกหน้ามากขึ้น กล้าทักทายกับคนมากขึ้น ได้ลองใช้ชีวิตคนเดียว ได้ลองตัดสินใจอะไรด้วยตัวเราเอง ได้เรียนรู้ถึงการแบบเอาชีวิตรอดในแต่ละวันด้วยตัวของเราเอง ได้เป็นที่พึ่งของตัวเราเอง ทุกอย่างคือทำด้วยตัวเองแบบ 100% แน่นอนกลับบ้าน 100% ค่ะ อยากให้เปิดใจ อยากให้ก้าวออกจาก safe zone ของตัวเอง แล้วก็ถ้าคนที่ติดบ้านมากๆเหมือนนุ่น แนะนำให้ทำใจ เพราะว่าโอกาสที่เราจะกลับบ้าน เราไม่สามารถกลับบ้านได้ทุกอาทิตย์ หรือว่าบางเทศกาลเราก็อาจจะไม่ได้กลับบ้าน เราอาจจะได้กลับแค่ช่วงปิดเทอมเล็ก ปิดเทอมใหญ่ของมออย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องทำใจตรงนี้นิดนึง ยากมากๆ ยากมากๆ แบบมากที่สุด แต่ก็ต้องสู้ เพราะว่ามาถึงครึ่งทางแล้ว อีกนิดเดียว ก็ต้องอดทนและผ่านมันไปให้ได้